กับปกเล็กช่วงนี้ค่ะรวมไทยสร้างชาติพรรคโนเนมของแรมโบ้สู่ชายคาสุดท้ายประยุทธ์นะคะ
ครับ ซึ่งก็ถือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้ก็กำลังตั้งไข่
ค่ะ
นะฮะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายังอนุบาลอยู่ อนุบาลอยู่เพราะยังไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งจะได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชน เลือกให้เป็นสส แล้วสสเหล่านี้เกิน25ไปชูจักรแล้ในสภา เอาพลเอกประยุทธ์เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกใช่ไหมฮะก็ต้องไปโหวตกันนะฮะ2
ค่ะ
ปีใครจะเอาก็ต้องว่ากันไป ซึ่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เลขาธิการนายกหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่า พลเอกประยุทธ์นะฮะ ช่วงนี้มีวาระงานค่อนข้างจะแน่น จะสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อไหร่นั้น คาดว่าน่าจะหลังปีใหม่ หลังปีใหม่นะฮะ
ค่ะ
ผมก็ถามแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์ นะครับ แรมโบ้ก็บอกว่าก็จะมาสมัครพร้อมนายก
อู้
ถามพี่แดก
มาด้วยกันเลยไหมอ่ะ
ถามพี่แดกธนกรวังบุญคงชนะ
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่พี่แดกจะลาออกจากสส
ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ก็บอกว่าก็ จะลาออกแล้วก็จะมาพร้อมนายก
อ
ก็คงจะเป็นหืลังปีใหม่
ม
นะอย่างที่คุณพีรพันธ์พูดเอาไว้นะแต่ว่าวันนี้ คุณพีรพันธ์ก็เปิดตัว3ผู้เฒ่า
ค่ะ
เขาก็พยายามบอกว่าให้เป็น VIP นะน้องมิวฮะแต่พี่ก็อดไม่ได้ว่าก็ได้3ผู้เฒ่านี่นะฮะ
3 VIP
อายุรวมกันก็เกือบจะ500 ปีแล้วเนี่ย <laughs> 3ผู้เฒ่าเนี่ยนี่มันจะเป็น
ถึง อ่า
นี่จะเป็นบ้านพักคนชราหรือจะเป็นรวมไทยสร้างอะไรฮะเนี่ยนะ คืออาจารย์ไตรรงค์นี่ก็โอ้โหแบบ คือกิ๊บเท่าไหร่แล้ว80ถึงยัง
ถึงแล้วนะ
70 อาจารย์ไตรรงค์นะ
ถ้าเอาเฉลี่ย3คนเอาเฉลี่ยถ้าเฉลี่ยนะคนละ70ก็220
ฮะ เกือบ300 ปี
210ใช่210 ปีอย่างเงี้ย
คุณจุพลกาญจนะเนี่ยนะฮะมาเนี่ยก็เพราะว่าเอาลูกเนี่ยสสสุราษฎร์นะ
ค่ะ
ลูกจากประชาธิปัตย์นะครับก็จะมาลงรวมไทยสร้างชาติก็คือนางสาววชิราภรณ์กาญจนะ
ค่ะ อาจารย์ไตรลง78นะ
ที่สุราษฎร์เนี่ยบรรดาสามเสือสุราษฎร์เนี่ยก็แยกกันแล้วแหละนะฮะทีนี้แต่เสือแต่ละตัวก็ไปอยู่กับคนละพรรค
ค่ะ
ส่วน พี่ชัดเตาปูนชัชวาลคงอุดมก่อนหน้านี้ลูกก็มา
ค่ะ
กับพี่ตุ๋ยแล้วเนี่ยลูกก็ชื่ออะไรนะเป็นสสนะ ลูกก็มากับพี่ตุ๋ยแล้ว ทีนี้คนก็ถามบอกว่าถ้าลูกไปแล้วพ่อไม่ไปเหรอตอนนั้นก็ยังปากแข็งอยู่นะพี่ชัด
อืม
แต่ว่าหลังมาก็ เสียงอ่อยขึ้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีปัญหาเรื่องของการ
อะไร
ประ กอบอาชีพสัมมา
ไม่เกี่ยว
คารวะอะไรเนี่ย
ชอบนโยบาย
เดี๋ยวจะทำไม่เดี๋ยวอาชีพจะมีปัญหา
ชอบนโยบายรวมไทยสร้างชาติแล้วก็เนี่ย
เหรออ๋อไม่ชอบนโยบายพรรคพลังท้องถิ่นไทยของตัวเองเหรอฮะ
อันนี้ไง <laughs> ก็อาจจะติดใจอยากมาช่วยงานท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เหรอ โอ
ต้องตอบ้ให้แบบนักการเมืองเลยนะคะ
คืออาจารย์ไตรรงค์เนี่ยก็บอกว่ามันมี3ปัญหาที่จะต้องแก้ไขภายใน2ปีคือ1ปัญหาคอร์รัปชัน 2ปัญหาความยากจน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็
3ทำให้บ้านเมืองสงบค่ะ
3เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็มีคำถามว่าเอาแล้ว8ปีที่ผ่านมาอาจารย์ไตรรงค์คิดว่าพลเอกประยุทธ์ทำไมไม่แก้3ปัญหาเนี่ยแล้วอาจารย์ไตรรงค์คิดว่า8ปีไม่แก้แล้วจะแก้2ปีจบเหรอฮะ
ค่ะ
ผมขอสวมวิญญาณของฝ่ายค้านถามหน่อยนะใช่ไหมฮะ
จบต้องทำให้ได้ภายใน 2-3 ปี นายกก็อยู่ได้อีก2 ปีก็ต้องเร่งทำอาจารย์ไตรรงค์บอกแบบนี้
โอ้ พอเข้ามาก็ดูดีไปหมดนะฮะ ชูมือเนี่ยเหมือนจะชนะใครฮะเนี่ย
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ส่วนพี่ชัดก็ก่อนหน้านี้ก็ลาออกแล้วล่ะถึงไปชูมือนี้ได้นะฮะเขียนใบสมัครหรือยังน่าจะเขียนแล้วนะ
ใช่ค่ะ เขียนแล้วค่ะทั้ง3ท่านนะคะ
ก็เรียบร้อย นะฮะ ไม่มีปัญหาแต่ประการใด อันนี้เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อย ความเป็นมาเป็นไปของรวมไทยสร้างชาติจากปกของเรา นะฮะ เนี่ยรวมไทยสร้างชาติพรรคแรมโบ้ รายการเราเป็นรายการแรกนะที่เราพูดถึงพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ก่อนหน้านี้ว่าน่าจะเป็นพรรคเป็นพรรคของปลัดชิง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเฉลิมไม่ใช่เฉลิมสินะฮะ
คุณชั ดชัยค่ะ
ฉัตรชัยพรหมเลิศนะฮะเฉลิมนะพี่ชายเขานะฮะ เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพรรคแรมโบ้ จดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันพุธที่31มีนาคม2564เสกสกล อัตถาวงศ์นะครับ ที่ทำการพรรคอยู่ที่อาคารเสริมทรัพย์รัชดาภิเษก เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บ ผู้บริหารนะครับในยุคเริ่มต้น หัวหน้าพรรคก็คือว่าที่ร้อยโทไกรภพนครชัยกุลเลขาก็คือวาสนาคำประเทือง ครับแล้วก็มีการมาเปลี่ยนแปลงหัวหน้าเลขาและกรรมการบริหารใหม่ อันนี้ก็เป็นคุณ ธัญธรเทพแย้มอุทัยเป็นหัวหน้าพรรคคุณธนดีหงส์รัตนอุทัยเป็นเลขาธิการพรรค จนกระทั่ง เข้าหน้าสิ่วหน้าขวานนะฮะเห็นว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์จะไปต่อ แต่ว่าไปต่อกับ3ป.ไปต่อกับพลังประชารัฐ มันดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
ค่ะ
ทีนี้แลมโบ้ก็เลยขยับออกมาจากรวมไทยสร้างชาตินะฮะเปิดทางให้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะฮะมาบริหารต่อในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็เอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นเลขาธิการพรรค แล้วแลมโบ้ก็ไปตั้งพรรคเทิดไทยเอาไว้ คือในอดีตมันมีคำกล่าวไว้อย่างนี้ฮะน้องมิวฮะ
ว่ายังไงคะ
คืออาชีพตั้งพรรคการเมือง
อ๋อ
หรือบางคนเนี่ยชอบนะไปเอา
อา
รายชื่อพี่น้องประชาชนมาปุ๊บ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 ก็ไปยื่นจดทะเบียนนะฮะเอารายชื่อประชาชนมาก็ยื่นจดทะเบียนจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองเอาไว้ไง
ค่ะ ค่ะ แล้วได้อะไรอะอาชีพคำว่าอาชีพต้องมีผลตอบแทนนะคะแล้วได้อะไร
ก็บางคนเนี่ย คือเวลาที่การเมืองมันหัวเลี้ยวหัวต่อ
ค่ะ
ไปจดทะเบียนตั้งพรรคไม่ทัน
ค่ะ
ก็ไปซื้อพรรคการเมืองอ่ะที่มีอยู่
อ๋อ
ที่เขาจดทะเบียนเอาไว้แล้ว นะฮะ แต่ของพี่โบ้เนี่ยนะฮะยังไม่ได้ขายนะฮะเพราะว่าตั้ง
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติมาหมดเงินไป3 ล้านเนี่ยยังไม่ได้สักสลึงคืนเลยฮะ
<chuckles> เดี๋ยวกลับเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคนี่ไง
ไม่รู้กลับเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เป็นรองหัวหน้าพรรคไหมอยากจะคุมภาคอีสานอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วโบ้ไปตั้งพรรคเทิดไทย
ค่ะ
นะครับอ่ะสองพรรคเลยนะฮะเอาแผ่นนี้ขึ้นมา
อืม หลังจากรวมไทยสร้างชาติมาเทิดไทยแล้วก็ออกจากเทิดไทยแล้วเดี๋ยวกลับมารวมไทยสร้างชาตินะคะ
คือสองพรรค คือพรรคเทิดไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นพรรคของพี่ เดี๋ยวอะไรวะลืมชื่อ
อุ๊ยจำไม่ได้จริงๆอะ
เมืองนนท์อ่ะเมืองนนท์อดีตสสเมืองนนท์อ่ะนะอดีตสสจังหวัดนนท์อ่ะนะฮะ แล้วก็คือก็จะไปประชุมกันแล้วก็เอาพี่บัวเป็นหัวหน้า
อา
แล้วก็เอาพี่อะไรสสเมืองนนท์อดีตสสเมืองนนท์เป็นเลขาพรรค ทีนี้พี่โบ้ก็พอลุงตู่นะฮะสั่นกระดิ่งกิ้ง
ค่ะ
ไปที่จุดนัดพบจุดรวมพลพี่โบ้ก็ออกมาแล้วก็จะมาสมัครพร้อมกับนายก
ค่ะ
เจ้าตัว พูดถึง ความเป็นมาเป็นไปของรวมไทยสร้างชาติกว่าที่จะมาเป็นชายคาสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเหลือเวลา2
ค่ะ
ปีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
อืม
คือ ผมเนี่ยมีความคิดว่านะครับที่จะไปตั้งพรรคการเมืองแล้วมีครั้งหนึ่งที่ลุงตู่เนี่ย เคยไปปราศัยกับพี่น้องประชาชน แล้วพูดถึงการหลอมรวมจิตใจ อาจจะเอาคนไทยมารวมกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นนโยบายบางนโยบายที่เรียกว่า รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ก็เลยติดใจชื่อนี้ก็เลยเอามาเป็นชื่อพรรคการเมืองก็คงจะดีเลยไปยื่นต่อกกต.ขอจัดตั้งพรรคนี้แหละเมื่อ31มีนาคมปี64กกต.ก็พิจารณาอนุมัติให้จดจัดตั้งและต่อมาก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา22กรกฎาคม2564นี่เป็นที่มาของรวมไทยสร้างชาติในยุคเริ่มต้น ทีนี้มีคนถามเยอะ ว่าเอ๊ะแลมโบ้เนี่ย เนรคุณ
ค่ะ
ทรยศทักษิณ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กับประยุทธ์
ค่ะ
มาอยู่กับลุงตู่ใช่ไหมฮะ เจ้าตัวก็ชี้แจงมา
ใช่ค่ะ
อธิบายมาว่ายังไงฮะทรยศไหม
ผมเนี่ยนะมีแต่ช่วยนายทักษิณและก็ช่วยพรรคของนายทักษิณให้ชนะเลือกตั้ง นายทักษิณต่างหากที่ไม่รู้ค่าบุญคุณที่ผมช่วยตลอดมาค่ะ
นี่
อืม
นะฮะ ถือว่าไม่ได้เนรคุณทักษิณ
ค่ะ
แต่ว่าณเวลานี้มีภารกิจที่จะต้องช่วย
ลุงตู่
พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ก็กลับมารวมไทยสร้างชาตินะฮะอยู่ที่ว่าชายคาสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
ค่ะ
จะมีโอกาสกลับมาเป็นนายกนะครับชนะหรือแพ้เดี๋ยวเราจะกลับมาช่วงสุดท้ายนะฮะในปกชื่อ
ประยุทธ์แพ้